สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาทำบุญเลี้ยงเพลกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เรามาดูกับข้าวกันนะคะ อันนี้ปลาทูปลาทูทอดปลาทูสดทอดนะคะเพื่อนๆ นี่ขนมใส่ไส้มะขามเทศ ปลาร้าสับ น้ำจิ้มแจ่วนะคะเพื่อนๆ ไก่ ไก่ย่าง น้ำยาขนมจีน ขนมจีน ลาบปลาดุก ผักสะเดาลวก ผัก ผักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แกงมะรุม น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เราก็จัดไว้ให้พระนะคะเพื่อนๆ จัดเป็นสามพานะคะเพื่อนๆ ดูอาหารที่เราใส่บาตรพระกันน่าทานไหมคะ อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า ผลไม้ก็มีนะคะ ขนม มีข้าวเหนียวด้วยนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มก็มีนะคะเพื่อนๆ นี่ต้มไก่ ต้มไก่นะคะ ปลาทูสดทอด ข้าวเราก็พร้อมแล้วนะคะ นี่คืออาหารที่เราทำกันมานะคะเพื่อนๆ เอามาใส่บาตรเพลกันนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆ ดูได้เลยค่ะ นี่คือเตรียมไว้ให้พระนะคะเพื่อนๆ จัดสามพานะคะ ให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ อาหาร มีแต่จานเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ อาหารจานเด็ด สุดยอดแล้วนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ